Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม 7 Days to Die วันนี้ผมก็จะพามาชมบ้านโมเดิร์นที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นอุโมงค์ใต้ดินนะครับ นี่ก็เปิดประตูเป็นประตูบานยก ก็ปิดประตูไปนี่สามารถเอารถ มอไซค์เข้ามาได้ ก็กดปิดไปก่อน โอเคครับ ต่อไปเราก็เข้าไปชมข้างในกันดีกว่า ห้องแรกก็ผมจะทำเป็น ห้องรับแขก นี่ห้องรับแขกเป็นแบบ VIP VIP ตรงไหน <laughs> นั่งสบายเลย เป็นโซฟาแล้วก็เหมือนเป็นห้องประชุมเล็กๆนะครับ ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนั่นเอง ก็ ประดับตกแต่ง ด้วยชั้นหนังสือก็ พอดูดีอยู่ มันเหมือนกับโบสถ์อะ <laughs> ดูไปดูมาแล้ว โอเคครับ ต่อไปก็ จะเป็นนี่ ที่เอาไว้หลอมแร่นะครับ ก็เป็นเตาหลอมนั่นเอง นี่เตาหลอมก็ เอาไว้ ผมก็ฝังไว้ ตามบล็อกตามผนัง นี่ ก็สวยงามไปอีกแบบนึง ตรงนี้ก็มีฝาปิด ข้างล่างก็เป็นแร่ฐานนั่นเอง ข้างบนก็เป็นกล่องเก็บของ โอเคครับ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์ เก็บของต่างๆ แล้วก็เอาไว้ คราฟของด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องเก็บของ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะขึ้นไปดูชั้นบนกันนะครับ ชั้นที่2 ก็ทางออกก็จะอยู่ตรงนี้ จะเป็นผมก็จะทำเป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนบ้านโมเดิร์น ทรงก่อนๆ ก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน ทำเป็นบันไดแยกออกมานอกตัวบ้าน ขึ้นชั้น2นั่นเอง นี่ โอ้เย็น ตอนคืนก็อากาศดีนะครับ ก็ห้องครัวก็จะอยู่ข้างในนี่นะครับ ห้องครัวก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ มันเหมือนกับบาร์เล็กๆ ก็มีโต๊ะอาหาร มีนั่งชมทีวีตรงนี้ได้ด้วย นั่งดูบอล <laughs> ก็ประมาณนี้ นี่ก็เป็นห้องครัวไว้แบบ ทำอาหาร มีเตาไมโครเวฟ มีกล่องเก็บของ เก็บอาหารอะไรพวกนี้ มีตู้เย็นด้วย นี่ มีไมโครเวฟ <laughs> ไมโครเวฟ ไมโครเวฟกรอบฉาก นี่เป็นตู้เย็น ตู้น้ำ เก็บของอะไรประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งเล่นก็นี่ จะมีนั่งพักผ่อน ทานอาหารไปดูทีวีไปดูหนังไปอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เอาไว้อ่านหนังสือ ทำการบ้านทำงานอะไรประมาณนี้ มีด้วยเหรอเกมนี้ มโนไปเองนะครับ ก็ตามน้ำไป ตอนนี้ก็มี จอทีวีจอเล็กๆให้ดูด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นจอใหญ่ ประดับด้วยโคมไฟ ข้างบนก็ <laughs> ไม่รู้มันเหมือนลำโพงหรือเปล่า ผมก็พยายาม <laughs> จะทำให้มันเหมือนลำโพงที่สุดละ ก็ดูไม่เหมือนเท่าไหร่ คิดว่าเป็นลำโพงแล้วกัน ลำโพงทีวี โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ประมาณนี้ เป็นห้องนอนรวมสามารถนอนได้4คน ก็มี ล็อกเกอร์เก็บชุด เก็บเสื้อผ้า เก็บของของตัวเอง ก็ประมาณนี้นะครับ ตกกลางคืนนี่มัน บรรยากาศดีจริงๆเลย ใครบอกทะเลทรายไม่น่าอยู่ร้อน ผมว่าคิดใหม่ได้นะฮะ <laughs> ลองคิดไปอีกมุมหนึ่งคือมันสงบมาก แทบไม่มีผู้เล่นเลยแถวนี้ เปล่าหรอกเซิร์ฟมีผมคนเดียวตอนนี้ <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นบันไดทางขึ้น ไปห้องข้างบน เป็นดาดฟ้านั่นเอง ดาดฟ้าก็นี่นะครับ เหมือนเดิมก็จะเป็นเก้าอี้นั่ง อ่านหนังสือก็ได้ เพราะว่าข้างหลังนี่จะเป็นชั้นหนังสือหมดเลย นี่ มันเป็นจุดที่สงบที่สุดละชั้นดาดฟ้า ก็มีเก้าอี้นั่ง โซฟา นั่งอ่านหนังสือไป อะไรประมาณนี้ โอ้ พระจันทร์เต็มดวงแล้วเนี่ย ไม่เต็ม มันสว่างกันเลยข้างนอก ก็ประมาณนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือหมดเลยนะฮะ ข้างในก็ จะเป็นโซฟาไว้นั่งอ่านหนังสือเงียบๆแบบส่วนตัว โอเคครับ เราไปชมรอบๆบ้านกันดีกว่า ตรงนี้ก็ออกมาข้างบ้านก็จะเป็นนี่นะครับสระน้ำ ตรงนี้ก็ตามเคยนะครับ ก็จะเป็นที่ทำอาหาร ตู้เย็น เก็บอาหาร มีตู้น้ำ แล้วก็มานั่งทานอาหารกันตรงนี้ หรือว่านี่จะนอนอาบแดด พักผ่อน เล่นสไลเดอร์ตรงนี้ก็ได้
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you were the one.
ตรงข้างสระน้ำผมก็ได้ปลูกนี่ไว้ด้วยนะครับ ปลูกผักไว้ด้วย ก็จะเป็นต้นคัตตอน ต้นอะโลเวล่า แล้วก็ต้นเบียร์นั่นเอง ขาดเบียร์ไม่ได้แน่นอน <laughs> อย่างก็ต้องมีเบียร์ ตรงนี้ก็ นี่ เป็นแอ่งน้ำ เล็กๆ ตรงนี้ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเก็บฟืน เก็บท่อนไม้ เอาไว้ใช้ใน หน้าหนาว <laughs> ทะเลทรายไม่หน้าหนาวด้วยหรอ <laughs> ก็มโนไป มโนกันไป นี่ก็ดูดีอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ สร้างเองอวยเอง โอเค ก็ตั้งใจสร้างมากครับบ้านหลังนี้ ใช้เวลานานมาก ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินรอบๆบ้าน นี่ต้องถือเทียนด้วยจะได้บรรยากาศ
Better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand You were the one, and I can't wait to see you
ตรงนี้ผมก็เลี้ยงกวางไว้ด้วย นี่ กวางวิ่งเล่นในทุ่งดอกไม้ ใต้บ้าน ก็ดูดีอยู่นะฮะ กวางอยู่ตรงนู้น <laughs> ทำไมไม่ยอมออกมากวาง เขินกล้องเหรอกวาง ออกมาก่อน มาโชว์ตัวหน่อย
'Cause I was too young, and I didn't understand that you were the one.
นี่ก็เดินรอบๆบ้านก็รู้สึกว่าสดชื่น <laughs> เพราะมีแต่หญ้าเขียวๆ ดูแล้วสบายตา แต่ดันมาถ่ายตอนกลางคืนก็ไม่เป็นไร ไม่มีคนออนในเซิร์ฟเวลาก็เลยไม่เดินนะฮะ ก็ตามนั้น โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับบ้านโมเดิร์น เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านกันดีกว่า
We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze for days. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze for days.
ก็ประมาณนี้นะครับ บ้านสไตล์โมเดิร์น บ้านกลางทะเลทราย โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Fresh glaze.